ตุนมากะพอยบริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal อาร์ วี Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากะพอยพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
สวัสดีชาว Cabal ทุกคนนะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับ กิจกรรมวันเสาร์สีม่วง แล้วก็กิจกรรมวันอาทิตย์สีแดงนะครับ ก็เริ่มปล่อยมาละนะครับ ทีเนี้ยมันจะมีไอเทมขายในนี้ที่เป็นแบบลดราคานะครับ อ่ะ ไอเทมชิ้นไหนมันทำอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน อ่ะ ไอเทมรีโมทชิ้นนี้ รีโมทชิ้นนี้เนี่ย มันจะเป็น craft นะครับ ก็คือมันมันจะเป็น craft โคอี้อ่ะทุกคน ก็คือคุณไม่ต้องไปที่โคอี้อ่ะ แต่ว่าคุณใช้ไอเทมชิ้นนี้มันสามารถแบบ craft ตรงนั้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ย โดยที่คุณไม่ต้องไปที่โคอี้ อ่ะ อันนี้คือความสามารถของไอเทมชิ้นนี้ ถ้าถามว่าน่าซื้อไหมเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่ะ แล้วแต่คนสะดวกจะใช้แล้วกันนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะ ส่วนผมมันจะเป็น charm ซึ่ง charm อันเนี้ยมันต้องเอาไป craft ต่ออีกนะครับ อ่ะ คุณถึงจะได้ stack พิเศษมาเนาะ เพราะว่าอันนี้มันไม่บวกนะครับ มันมันยังไม่ได้บวกมานะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ charm amethyst เนาะ charm ม่วงนะ อ่ะ อันนี้จะเป็นผนึกสัตว์เลี้ยงเลเวลเจ็ดวงเล็บว่าเลเวลเจ็ดนะทุกคน ถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงคุณเกินไปแล้วมันใช้อันนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนดำครับ แน่นอนว่ามันไม่บวกเหมือนกันนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นยา Heroic Water ครับ สิบห้า นาทีนะครับผม มันจะเป็น เอ็ม เจ็ด เนาะ อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเวลาดิกครับ แนะนำว่าทั้งสองอันเนี้ย จริงๆแล้วมันมีขายในตลาดกลางนะครับ อ่า แอดว่าซื้อเป็นเพชรมันราคามันออกจะแพงไปหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้จริงๆเนี่ย ไปซื้อในตลาดกลางได้นะครับ แต่แอดว่าน่าจะมีดองกันเยอะนะครับสำหรับสองอันนี้ อ่ะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในนี้คือกัก Chaos ครับ อ่ะ อันเนี้ยด้วยความที่ด็อกเตอร์มาเส้นเพิ่งมานะครับ ซื้อเก็บไว้หน่อยก็ดีนะผมนี่เหลืออีกหกชั่วโมงเดี๋ยวมันไปนะ อ่ะ เพราะนั้นซื้อเก็บไว้หน่อยก็ดีครับ ว่าเวลาคุณจะอัพแหวนเนี่ย เอาไว้ไทยแลนด์เป็นด็อกเตอร์มาเส้นกัก Chaos ออกก่อนนะ ไม่งั้นมันนับไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าไม่กัก Chaos ออกต้องต้องตีแตกอย่างเดียวนะครับ ถึงจะอัพแหวนได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วทีนี้ต่อไปที่วันที่สีแดงครับ วันที่สีแดงนะครับ ขอข้ามพวกชามกับเข็มขัดไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมันก็มันก็อันไม่บวกนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้อันนี้นะครับ อันนี้มันบอกว่าเป็น costume epic reset มันก็คือใบ reset นามสกุลของ costume นะ เหมือนเหมือนว่าคุณ สุ่มมาแล้วมันได้ต่ำสุดอย่างเงี้ยคุณไม่ชอบคุณจะ reset คุณใช้ใบนี้ได้นะครับ ซึ่งจำกัดการซื้อน่าจะเหมือนกันคือ สิบ ครั้งนะครับ เนี่ยคุณดูนะมันซื้อได้ สิบ ครั้งนะครับ อันอื่นก็อาจจะขึ้นเป็น สิบ ครั้งนะครับ แอดคิดว่ามันน่าจะจำกัดการซื้อที่ สิบ ครั้งเหมือนกันนะครับ ส่วนของ enchant นะครับ ไม่แนะนำ อันนี้ไม่แนะนำเลยนะ คุณไปซื้อในตลาดกลางถูกกว่าเยอะนะครับ แล้วก็สิ่งที่แนะนำให้เก็บครับคือผนึกนะครับ ผนึกอาวุธและปลดผนึกอาวุธทั้งสองอันนี้แนะนำให้เก็บนะครับผม เพราะว่าเรามีโอกาสได้ใช้สูงนะครับ ถ้าเก็บได้เก็บนะ แต่ถ้าเก็บไม่ไหวไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็อันนี้ครับผมเป็น อ่า เป็นที่ดึง orb costume ออกมา อ่ะ คุณดึง orb costume ออกมา มันจะสามารถเอาไปขายได้นะครับ แต่ว่ามันผนึกก่อนนะ อ่า ถ้าคุณไม่ผนึกมันก็โยนไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ ผนึกยังไง อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า ไอเทมชิ้นนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปให้ดูตรงผนึกนะครับ อ่ะ ไอเทมชิ้นนี้ เนี่ยเห็นไหม มันบอกว่าสามารถผนึก อ่า costume capsule เพื่อซื้อขายได้ ก็คือตอนแรกเนี่ย เราใช้อันนี้นะครับ เพื่อดึง orb costume ออกมา มันจะกลายเป็น costume capsule นะครับ เนี่ย มันจะกลายเป็น costume capsule ชื่อนี้เลยนะครับ แล้วคุณต้องใช้อันเนี้ยผนึกเพื่อที่จะเอาไปขายนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณดึงออกมาเพื่อที่จะโยกไป costume อีกตัวหนึ่ง อ่า อันนั้นมันไม่จำเป็นต้องผนึกนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นของปีกนะครับ พวกนี้ถ้าถามว่าเก็บได้ไหม เก็บได้นะครับผม เก็บได้นะ แต่ว่าปีกเนี่ย มันมีออกมาจากกิจกรรมรอบก่อน ลองเช็คดูให้ดีนะ เผื่อว่าใครยังมีดองไว้ในคลังนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องหามานะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย ถ้าคุณสามารถดองได้ก็แนะนำว่าดองไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน อ่ะ ที่แนะนำอีกอันนึงคือสัตว์เลี้ยงเลเวลสิบครับ สัตว์เลี้ยงเลเวลสิบเนี่ยทำไมถึงแนะนำมันดียังไงเนาะ อ่า สัตว์เลี้ยงเลเวลสิบเนี่ย เวลาที่คุณแบบดึง orb สัตว์เลี้ยงออกมาอย่างเงี้ย อ่ะ เวลาที่คุณดึงดึง orb สัตว์เลี้ยงออกมา ถ้าคุณดึงแค่หน้าปกติเนี่ย มันจะถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเลเวลสิบ นึกออกไหม เวลาคุณจะขายแค่ orb อ่ะ อ่ะ มันจะถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเลเวลสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยใช้ผนึกสัตว์เลี้ยงเลเวลสิบได้นะครับ อ่ะ ถ้าเป็นข้อตกลงเนี่ย ถ้าคุณดึงออกมาเนี่ย ตรงนี้มันจะถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเลเวลยี่สิบนะครับ ตรงนี้จะถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเลเวลสามสิบนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าผนึกสัตว์เลี้ยงเลเวลสิบนะครับ คุ้มค่าไหม ก็ต้องบอกว่าโอเคนะครับ สำหรับคนที่แบบอยากจะขายสัตว์เลี้ยง หรือว่าเผื่อไว้ใช้ในสถานการณ์ในอนาคตก็ตาม เพราะว่าเลเวลหนึ่งถึงสิบอ่ะ มันมี max rate นะครับผม อ่า บางคนอาจจะยังทำ max สัตว์เลี้ยง max สอง สัตว์เลี้ยง max สาม สัตว์เลี้ยง max สี่ อะไรอย่างเงี้ย ยังทำไม่เสร็จนะครับ อ่า แล้วเผื่อว่าไปเจอมา ไปซื้อมาอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้ผนึกอันนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ผนึกให้นะฮะ ประมาณนี้ อ่าส่วนตรงนี้นะครับอ่าดูจากชื่อมันคือมันคือสร้อยตายเกิดนะครับผมก็ไม่ต้องซื้อมันหรอกนะอันนี้มันไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ตรงนี้มันคือ ดี พี Saver นะครับมันจะเป็นอ่าที่ผนึก ดี พี ซึ่ง แอดคิดว่านะไม่น่าจะเป็นขวดเปล่าน่าจะเป็นขวดที่ผนึก ดี พี มาแล้วแต่ถ้าถามว่า ดี พี มันคืออะไร ดี พี มันคือตรงนี้นะครับเนี่ยแต้มอันนี้แต้มที่เราได้จากการลงดันนะครับเราจบดันได้เราเราได้ ดี พี มาไปแลกของซึ่งถ้าถามว่ามันสำคัญไหม มันก็สำคัญนะครับสำหรับคนที่ ดี พี เต็มแล้วก็ไปแลกของแต่ถ้าถามว่ามันต้องซื้อไหมมันไม่จำเป็นต้องซื้อครับมันหาได้อยู่แล้วนะเพราะนั้นคือไม่แนะนำเหมือนกันนะครับผมอ่า อันนี้คือของที่แนะนำนะครับสำหรับกิจกรรมวันเสาร์สีม่วงแล้วก็วันอาทิตย์สีแดงนะครับผมก็ถ้าใครขาดเพชรนะครับไปเติมได้เลยที่ตุ่นมากับพอยต์นะครับโอเคครับผมก็วันนี้มีเท่านี้เลยครับบ๊ายบายทุกคน